เปิดวิธีนำสินค้าเข้าไปขายใน Lotus's สำหรับเจ้าของ SME ผู้ประกอบการ SME ที่สนใจอยากนำสินค้าเข้าไปวางขายใน Lotus's ที่ปัจจุบันมีจำนวนสาขากว่า สองพันแปดสิบสี่ สาขาทั่วประเทศ แต่ไม่รู้ว่าวิธีการและขั้นตอนจะต้องทำอย่างไร วันนี้ ThaiFranchiseCenter จะแนะนำวิธีการให้ทราบค่ะ ปัจจุบันโลตัสได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรและผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ในการนำสินค้าไปจำหน่ายผ่านสาขาทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์ พร้อมทั้งยกระดับศักยภาพเกษตรกร และผู้ประกอบการ SME ให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ที่ผ่านมาได้ดำเนินโครงการรับซื้อตรงจากเกษตรกรใน สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง นอกเหนือจากการรับซื้อผลิตผลในปริมาณสูง เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าทั่วประเทศอย่างให้ความรู้และพัฒนาเกษตรกรได้ในมาตรฐานการเพาะปลูก ความปลอดภัย และคุณภาพของสินค้า เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่ยั่งยืน ขณะเดียวกันยังดำเนินโครงการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ที่เป็นคู่ค้าของโลตัสช่วยพัฒนาศักยภาพของ SME ผ่านการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้า มาตรฐานการผลิต มาตรฐานคุณภาพ นโยบายด้านการจัดหาสินค้าด้วยความรับผิดชอบ สวัสดิภาพแรงงาน และสวัสดิภาพสัตว์ ซึ่งมาตรฐานและความเป็นเลิศด้านนี้ ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME ไทย สามารถเพิ่มโอกาสในการส่งออกสินค้าไปยังตลาดต่างประเทศได้ เพราะมีการผลิตและมาตรฐานระดับสากล ข้อดีของการเป็นคู่ค้าโลตัส หนึ่ง เข้าถึงลูกค้าทั่วประเทศผ่านสาขาและช่องทางออนไลน์ของโลตัส สอง ช่วยพัฒนามาตรฐานสินค้าและการผลิตมุ่งสู่ความเป็นเลิศ สาม สร้างรายได้ที่เป็นธรรมชาติและยั่งยืน สี่ โอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของโลตัส กลุ่มสินค้าเป้าหมายที่โลตัสต้องการนำไปวางจำหน่าย หนึ่ง อาหารสดและอาหารพร้อมรับประทาน เนื้อสัตว์ อาหารทะเลสดและแปรรูป ผักสด ผลไม้สดและแปรรูป อาหารพร้อมปรุง อาหารสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนม ไส้กรอก เบเกอรี่ โดนัท คุกกี้ เค้ก สอง อาหารแห้ง ข้าวสาร น้ำมัน น้ำปลา ซอสปรุงรส แป้ง เส้น สาม เครื่องดื่ม น้ำผลไม้ นม ชา กาแฟ เครื่องดื่มสมุนไพร สี่ ขนมขบเคี้ยว ขนมอบกรอบ ลูกอม มันฝรั่ง ปลาเส้น ผลไม้อบแห้ง ห้า สุขภาพ ความงาม สินค้าดูแลหน้า เส้นผม ผิวพรรณ สุขภาพช่องปาก ยา และสินค้าทำความสะอาดร่างกาย หก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาดพื้น เจ็ด สินค้าใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น แอร์ หม้อหุงข้าว เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องนอน สินค้าตกแต่งบ้าน และปรับปรุงบ้าน เครื่องใช้ในครัวเรือน หม้อ กระทะ จานชาม ช้อนส้อม สินค้าใช้ทำความสะอาดและอุปกรณ์ทำความสะอาด แปด เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี เด็ก และแฟชั่น ขั้นตอนและวิธีการนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายใน Lotus's หลังจากผู้ประกอบการ SME ทำการศึกษารายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าที่ Lotus's ต้องการนำไปวางจำหน่ายแล้ว ผู้ประกอบการต้องเข้าไปกรอกข้อมูลรายละเอียดสำหรับการนำเสนอสินค้ากับ Lotus's ดังต่อไปนี้ คลิกลงทะเบียนทางฟอร์มของ Lotus's กรอกชื่อที่อยู่ของ SME ข้อมูลธุรกิจ ชื่อร้าน บริษัท ชื่อสินค้า ประเภทสินค้า กำลังการผลิตต่อชิ้นต่อเดือน รูปแบบการจัดตั้งกิจการ ที่ตั้งโรงงาน การรับรองมาตรฐานคุณภาพ เช่น อย มอก ฮาลาล ไอ เอส โอ เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี เป็นต้น ช่องทางการจัดจำหน่าย ข้อมูลสินค้า จุดเด่น อายุสินค้า น้ำหนักบรรจุ ไฟรูปภาพ หลังจากผู้ประกอบการ SME กรอกข้อมูลนำเสนอสินค้าผ่านทางฟอร์มของทางโลตัสแล้ว จะมีฝ่ายจัดซื้อของโลตัสแต่ละแผนกสินค้าพิจารณาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ SME โดยมีกระบวนการการพิจารณาอยู่ที่ สามสิบ วัน โดยทางโลตัสและผู้ประกอบการธุรกิจ SME จะมีการพูดคุยและทำการข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับการผลิตต้นทุนสินค้าและราคาขายในโลตัส การพัฒนาสินค้าหรือปรับปรุงสินค้าเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานโลตัส ขั้นตอนหลังจากการคัดเลือกเป็นคู่ค้าของโลตัส หลังจากสินค้าที่ผ่านการคัดเลือกและได้วางจำหน่ายในโลตัสแล้ว ทางผู้ประกอบการ SME และโลตัสจะต้องทำงานร่วมกันแบบคู่ค้าพันธมิตร Business Partner เพื่อสร้างการเติบโตด้วยกัน โดยมีรายละเอียดและขั้นตอนดังนี้ ผู้ประกอบการต้องทบทวนยอดขายกับทีมจัดซื้อเป็นประจำ มีการส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ทั้งตรวจสอบคุณภาพและรักษาคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ มีการนำเสนอสินค้าใหม่ หรือสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ โดยโลตัสจะมีทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี พร้อมให้การสนับสนุนผู้ประกอบการในการคิดค้นและพัฒนาสินค้าใหม่ เพื่อผู้ประกอบการจะได้ไม่ต้องใช้เงินลงทุนด้านดังกล่าวมาก พัฒนามาตรฐานขั้นสูง มุ่งสู่การส่งออกไปยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียและจีน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสำนักงานใหญ่โลตัส บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเต็ม จำกัด หกสองเก้าทับหนึ่ง ถนนนวมินทร์ แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์ หรือโทร หนึ่งสี่สามศูนย์ นั่นคือขั้นตอนและวิธีการนำเสนอสินค้าเข้าไปจำหน่ายในโลตัส ที่มีจำนวนสาขามากกว่า สองพันแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ